สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด 17 ครอบครัวถูกกักตัวได้กินข้าววันละกล่องโดนตอก “แค่นี้ก็บุญโขแล้ว” เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านวังจระเข้หมู่ที่ 2 และหมู่ที่ 5 ตำบลตโนดด้วน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง 17 ครอบครัว 57 คน ทั้งเด็กเล็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุถูกกักตัวหลังคนของทั้งสองหมู่บ้านติดเชื้อโควิดจำนวน 6 รายจากการตรวจหาเชื้อโควิดของทั้ง 57 ครอบครัวนั้นผลเป็นลบแต่ต้องกักตัวต่อเนื่อง 14 วันเนื่องจากมีความเสี่ยงสูงเคยสัมผัสผู้ติดเชื้อซึ่งหลังจากถูกกักตัวชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากไม่สามารถออกไปทำงานสร้างรายได้เลี้ยงชีพและอาหารการกินก็ไม่เพียงพอหลังมีการประกาศล็อกดาวน์ทั้งตำบลโดยทางผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่ที่รับผิดชอบวางมาตรการเข้มได้สั่งเปิดโรงครัวทำอาหารเปิดบัญชีบริจาครับเงินแต่เป็นบัญชีส่วนตัวพร้อมทั้งมีผู้มีจิตศรัทธาได้นำถุงยังชีพข้าวสารอาหารแห้งอาหารสดมาร่วมบริจาควันละหลายตันแต่สิ่งของดังกล่าวชาวบ้านที่ถูกกักตัว 17 ครอบครัวได้เพียงข้าวกล่องวันละมื้อบางครอบครัวอาศัยกันอยู่ 6 คนแต่ได้รับข้าวกล่องเพียง 3 กล่องส่วนที่เหลือเจ้าหน้าที่บอกให้ไปหากินเอาเองแต่ห้ามออกจากบ้านพร้อมสั่งกำชับร้านค้าหากชาวบ้าน 17 ครอบครัวออกไปซื้อเสบียงห้ามขายและจะมีความผิดถูกปรับ 2,000 บาทจนทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเมื่อทวงถามผู้นำไปก็บอกว่าพวกคุณเป็นคนนำเชื้อเข้าแค่เอาข้าวกล่องมาให้ก็บุญโขแล้วทำให้ชาวบ้านที่นี่คาใจได้ร้องเรียนไปยังอำเภอควนขนุนเพื่อเข้ามาดูแลซึ่งนายอำเภอได้นำถุงยังชีพมามอบให้เบื้องต้นครอบครัวละ1ชุดเพื่อบรรเทาปัญหาขณะที่ชาวบ้านระบุทั้งน้ำตาว่าข้าวกล่องที่ได้รับบางวันข้าวดิบกินไม่ได้บางครอบครัวมีเด็กแต่ไม่มีอาหารจืดให้ต้องขอยืมข้าวสารจากเพื่อนบ้านข้างเคียงเนื่องจากไม่สามารถออกไปหาอาหารได้ด้วยตนเองเงินที่ได้ผู้นำท้องถิ่นเปิดรับบริจาคในบัญชีส่วนตัวได้ยอดหลายแสนบาททำไมไม่ถอนและเอามาซื้อข้าวสารอาหารแห้งให้กับชาวบ้านที่ถูกกักตัวมาทำกินเองปล่อยให้ชาวบ้านต้องอยู่แบบนี้ตลอดการกักตัวตั้งแต่วันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมาได้รับข้าวกล่องวันละ1กล่องไม่มีน้ำดื่มหรือของหวานให้กับเด็กได้กินเหมือนคนอื่นแต่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ยังจุดรับบริจาคโพสต์เฟซบุ๊กทุกวันว่าได้รับผลไม้สดได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้แต่ที่นี่มีเพียงข้าวกล่องอย่างเดียวพูดแล้วคับแค้นใจด้านนายกู้เกียรติวงกระพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงกล่าวว่าในเบื้องต้นเพิ่งได้รับข้อมูลดังกล่าวจากสื่อซึ่งอย่างไรก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่ถูกกักตัวแต่ไม่ได้รับการช่วยเหลือซึ่งทางจังหวัดจะเร่งนำถุงยังชีพไปให้อย่างเร่งด่วนโดยทางจังหวัดเน้นการช่วยเหลือชาวบ้านด้วยการแจกถุงยังชีพเพื่อให้ชาวบ้านได้ทำกินกันเองมากกว่า และทราบข่าวจากทางอำเภอว่าทางผู้นำท้องถิ่นได้เปิดโรงครัวทำข้าวกล่องจริงไม่ใช่นโยบายของหมู่บ้านที่ถูกล็อกดาวน์เพียงแค่ผู้นำท้องถิ่นที่มีความพร้อมจัดตั้งขึ้นมาเองตามความพร้อมตรงนี้ถือว่าเป็นการบกพร่องหรือไม่เมื่อแจกจ่ายไม่ครบมื้อเพราะบางพื้นที่เป็นแค่ส่วนเสริมบางหมู่บ้านไม่มีอย่างไรก็ดีต้องขออภัยชาวบ้านที่ถูกกักตัวอีกครั้งขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ